ครับสวัสดีครับผมคิงดำพระเครื่องเมืองสุพรรณครับ วันนี้เราก็เปิดแผงกันที่ทุ่งนาจอนนี่นะครับ ท่านใดที่มีพระสนใจครับจะให้มาเช็คมาตรวจเช็คตรวจสอบว่าพระดีพระแท้นะเขาดูกันยังไงฮะ ก็พอเป็นนะฮะว่า พอเป็นก็คือว่าไม่เก่งนะฮะอันนี้พระที่ผมสะสมไว้อันนี้ส่วนหนึ่งนะ ส่วนหนึ่งที่เก็บสะสมไว้การันตีทุกองค์น่าจะดีแทบทั้งหมดด้วยนะฮะ ก็เป็นวิชาความรู้ที่เราได้ศึกษาเราเรียนมาแต่ ก็ใช้ชีวิตอยู่กับพระมาตั้งแต่อายุประมาณ10 กว่าได้ประมาณ17 18นะฮะ ชอบพระเพราะว่าพระเนี่ยมันมีเสน่ห์นะถ้ายิ่งเป็นพระเครื่อง ถ้าพระทั้งบ้านผมก็โด่งดังมาก็พวกเกจิกับหลวงพ่อมุ้ยนะวัดดอนไร่หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวแล้วก็หลวงพ่อแดงทุ่งคอกนะฮะหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะฮะหลวงปู่นามวัดน้อยชมพู่หลวงปู่ดีวัดพระรูปนะฮะ ก็หลายเกจิอยู่หลวงพ่อแดงทุ่งคอกแล้วก็อีกหลายๆท่านอาจารย์ที่กล่าวขานกันก็ไม่หมดนะฮะ เยอะเยอะเยอะจริงๆเยอะมากครับช่วงนี้ก็เป็นเกจิรุ่นใหม่ๆก็จะมี หลวง ที่โด่งดังกันตอนนี้เลยนะฮะ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้สวยมาก ฮะเหรียญนี้ครับ
อุ้ย
เสือคู่นะเหรียญนี้สวยมากครับสวยจริงครับลงยานะฮะมีอยู่หลายเหรียญตอนนี้เราเอามาลงให้แบบว่า คือมันเป็นเหรียญที่หายากต้องเก็บนะฮะตัวนี้อนาคตเราเล่นได้นะฮะ ครับเหรียญนี้หลวงพ่อพัดนะโว้ยด้วนนะครับ ที่ อาจารย์ใหญ่ท่านเป็นผู้จัดสร้างก็คือป๋องสุพรรณนะฮะ คนสุพรรณก็คือจะจัดเก็บ พระนะเยอะมากแล้วก็เป็นเมืองที่พระเยอะจริงๆนะครับ สุพรรณบุรีเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า วันนี้เรามีพระหลักๆอะไรกันบ้างนะครับพระหลักๆเลยนะฮะอย่างเช่นพระหลักอันเนี้ยหลวงพ่อเงินนะฮะ อันนี้ครับ หลวงพ่อเงินเป็นนี้ฮะหายากนะครับก็น้องๆให้มา
ใครให้มาครับ
ก็น้องชายคนนึงน้องชายโอเล่ให้มาตรงนี้นะฮะ โอเล่ให้มาแท้นะครับองค์นี้แท้ครับฟ้าคำลนแท้นะครับ
ปากคำลนใช่ครับ
ครับผมแท้แน่นอนครับองค์นี้ เพราะว่า พวกคาบขี้บุงขี้เบ้าอะไรก็
ปีสองกว่าปะ
ครับ
สองกว่าหรือสามหนึ่ง
น่าจะปี26มั้งน่าจะใช่ ฮะ
โอ้เกือบ40 ปีแล้วเนี่ย
ครับผมอันนี้แท้แท้แน่นอนนะฮะ อันนี้เป็นพระบ้านผมสุพรรณบุรี อำเภอบางปะมาหลวงพ่อช่อนะครับหลวงพ่อช่อฝากน้องแม็กนะฮะน้องแม็กให้ดูคลิปนี้ครับจะรู้นะครับว่า เซียนตัวจริงก็อยู่ที่ทุ่งนาจอนนี่นี่อีกคนหนึ่งฮะคิงดำจากสุพรรณบุรีอันนี้เหรียญแท้นะฮะเหรียญแท้จากสุพรรณนะครับ นอกนั้นก็เป็นพระหลักๆเลยแต่นี่ผมก็ยังไม่การันตีนะแต่ผมดูดีมากหลวงพ่อเอี่ยมวัดหนัง
หลวงปู่เอี่ยม
หลังยันสีครับหลวงพ่อเอี่ยมวัดหนังเนื้อทองแดงครับแต่ภาพกิ๊บ
องค์นี้เท่าไหร่จะไปอะ
องค์นี้ถ้าเปิดนะฮะถ้าเปิดแท้ๆเลยพระมันแท้ๆมันไปไกลพี่แต่เรายังไม่อยากการันตีว่า จะเปิดเท่าไหร่จะเปิดก็เปิดหลักแสนอยู่นะฮะ7 หลัก 6-7 หลักตัวนี้ฮะ อันนี้หลวงพ่อกลวย อันนี้ได้แบบฟุกๆหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามครับผิวเดิมๆนะครับ
หลวงพ่อกลวย
ครับชัยนาทครับ
พุทธิสราม
ครับผม สวยครับเหรียญนี้สวย
ครับ
สวยงามมากอ่ะน้องๆท่านใดครับสนใจ จะพระมาให้ดูครับผมก็ยินดีดูและเช็คให้ฟรีด้วยนะฮะสนอกสนใจจะขายจะปล่อยให้เช่าบูชาก็ยินดีรับเช่ารับบูชานะครับอันนี้เป็นเกจิที่อยู่ใน จังหวัด นี้เลยนะฮะหลวงปู่คำบุนะฮะ
คำบูอ่ะ
ครับคำบุล็อกเก็ตหลวงปู่คำบุนะฮะคำบุครับเหรียญสองหน้าล็อกเก็ตนะอันนี้เก่าจริงจนแบบว่าห่วงนี่หูขาดไปเลย
โอ้
ครับเก่าจริงครับหลวงปู่คำบุ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ครับยินดีต้อนรับนะครับ รับชมรับเช่านะฮะมาตรวจเช็คสภาพฟรีนะครับ
มีคนเอาพระมาให้ดูได้ไหม
ครับได้ครับเอามาให้ดูได้เลยฮะ
โอเค สวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องว่าไง
ครับ
มีอะไรมาดู
จะเอาผ้ามาให้ดูหน่อยครับ
เอามาเลยครับได้เลย
โอ้
มีเยอะไหมอะไรองค์ไหม
มีไม่เยอะครับมี3 องค์
เอามาชมเลยชมเลย
มียังไงวะ
ชมปล่อยไหมสนใจที่จะปล่อยเช่าบูชาไหม
ต้องดูก่อนครับ
ปล่อยเช่าบูชา ต้องดูก่อนนะ
มันแท้หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจ
โอ้อันนี้เลี่ยมเก่าโบราณจากคุณปู่คุณย่ารุ่นปู่ย่าตาทวดให้ไปเลยป่ะเนี่ย
ใช่ครับ พาที่บ้านเลยปู่ย่าตาทวด
โอ้โห
ให้มา
อันนี้หลวงพ่อเกษมนะ หลวงพ่อเกษมเขมโก อันนี้ดูสวยดีโอ้พระอันนี้ใช้งานมากใช้งานมาเยอะมากเลยเนี่ย
ครับใช้งานผ่านศึกหนักมาก
สวย โอ้ดูดีเลยน้อง ดูดีจริง อันนี้เป็นสมเด็จพระนเรศวรในสวนเหรียญ
พระเรศวรครับ
ในสวน
พระเรศวร
อันเนี้ยพระองค์เนี้ยนะ
ครับ
หลวงพ่อมุ้ยท่านปลุกเสก จะเป็นปี13
หลวงพ่อมุ้ยวัดสุพรรณบุรีเหรอครับ
หลวงพ่อมุ้ยเป็นดอนไล่ปลุกเสกปี13
เอาไม่ใช่พระพิโลกเหรอครับเนี่ย
อันเนี้ยรับประกันเลยพี่รับประกันเลยเพราะเป็นพระบ้านพี่เอง
อ๋อเหรอครับ
จริง น้องเดี๋ยวตากล้องซูมเข้าใกล้ๆหน่อย เหรียญนี้นะเหรียญนี้รับประกันเลยว่าแท้แน่นอน นะนี่ฮะ เหรียญนเรศวรนะจะมีลิงเกาะที่หางช้าง
อืม
ครับเหรียญนี้
ผมไม่เคยสังเกตนะ
อันนี้เราจะเป็นบล็อกจะเป็นเนื้อนวะด้วยนะองค์เนี้ย
เนื้อนวนคร
เล่นหาง นวะ <laughs> อันนี้พิมพ์สวยถ้าเป็นสายใต้ก็ต้องเป็นหลวงพ่อ อะไรนะวัด
พระปิดตาครับใช่องค์นี้ผมไม่รู้เลยวัดไหน
องค์เนี้ยเนื้อสวยอันนี้เนื้อสำริด
คล้องมา
แก่เงิน
คล้องมานานครับ
สำริดแก่เงินครับปิดตาถ้าเป็นหลวงปู่เอี่ยมก็วัดหนังเลยแหละองค์เนี้ย
ใช่ไหม
ครับหลวงปู่เอี่ยมก็วัดหนังมันมีหลายพิมพ์นะ
อืม
มีหลายพิมพ์พวกปิดตาพวกยันยุ่งอะไรพวกเนี้ย
อ่าครับ
ปล่อยไหมน้อง3 องค์นี้เปิดราคาเท่าไหร่ชอบทุกองค์เลย
ผม ยังเอาไว้ก่อนครับ
นะ พี่เช็คให้ฟรีไม่ต้องกลัวพี่การันตีว่าแท้ทุกองค์ แท้ทุกองค์และหายากด้วย
จะเก็บไว้ก่อน
ของแท้ๆเนี่ยมันจะหายากบางทีเรา
แท้ไหมครับหมดเนี่ยแท้ไหม
แท้ทั้งหมดเลยน้องพี่รับประกันเลยว่าแท้ทั้งหมดเลย
แท้ใช่ไหมครับ
ไปดูที่ไหนถ้าไม่แท้มาด่าเซียนคิงโพดำได้เลย
บ้า
ผมรับประกันการันตีเลยว่าแท้แน่นอนอ้าวแท้แน่นอนให้ไปเช็คที่ไหนก็ได้ว่าแท้หรือไม่แท้ถ้าไม่แท้บอกว่า
พวงนี้มีเท่าไหร่
แล้วจะหาว่าผมรู้ไม่จริง
พวงนี้มีกี่หลักหมดพวงเนี่ย
อันนี้มันพระนี่ก็หลักจะได้เป็นหลักหมื่นไปปลาย
รวมกัน อ๋อ
แต่สภาพนี้นะ
ครับ
อันนี้ก็ 5-6 พันได้อยู่ตอนนี้เนี่ยจะ
หลักพันเหรอเนี่ย
5-6 พันหลักพัน
เนี่ย
อันนี้หลวงพ่อเกษมนี่เขาก็เล่นหากันอยู่แต่อันนี้เนี่ยพระเนี่ย มันลึกแต่สวย
ใช่ไหมครับ
ครับนวะ
รวมเบ็ดเสร็จแล้วไม่กี่หมื่น
สำริด
โอ้ไม่เอาหรอกเก็บก่อน
แก่เงิน หลักหมื่นอยู่แล้ว
ร้อยมันถึงล้าน
รวมกันนะ
ถึงล้าน
12,000ไปไหม3 องค์ 12,000
เอาลอยสัก30 ปีถึงล้านค่อยปล่อย
เราจะอยู่ถึง <laughs> เราอยู่ถึงวันนั้นเปล่า
เราเล่นครับ ไม่เอาเก็บไว้ครับผมไม่
อ่ะเดี๋ยวถ่ายหน้าพายด้วยน้อง
ชอบปล่อย
นะ
โอ้ยผมขอชมพระ
ได้เลยได้เลยครับ
เซียนบ้างไหมครับ
อันนี้เปิดทุกองค์ปล่อยทุกองค์ ปล่อยทุกองค์ปล่อยให้เช่าบูชาเปิดทุกองค์
นะครับ
สนใจมาได้เลยนะครับ
อันนี้แหละครับ
อันนี้หลวงพ่อเหลือวัดสายชะโงก
นี่นะครับ
ครับ
หลวงพ่อเหลือวัดสามทุ่งเหรอ
อันนี้หลวงพ่ออีสัตหีบชลบุรีเขย่าแล้วจะมีกิ่งข้างใน
เออ
ครับ
โอ้โห
หลวงพ่อเหลือวัดสายชะโงกนี่อันนี้จะมียันด้วยนะน้องจะดูยังมียันจางๆเห็นปะ
อันนี้ปลัดอำเภอ
ปลัดอำเภอ <laughs> น่าจะเป็นไม้กระปังหามั้ง
ฮะ
ไม้กระปังหาเป็นไม้ใต้ทะเลอ่ะ มาดูกันเสี้ยนพวกอะไรพวกไม้
ถ้าเราคล้องแล้วเป็นไงครับคล้องแล้วจะช่วยอะไรครับ
ก็ในด้านค้าขาย
ปลัดขีดเนี่ยนะครับ
ครับท่านปลัดอีกหน่อยก็เป็นนายอำเภอ
ใช่ไหม
ครับอีกหน่อยก็เป็นนายอำเภอ
เราคล้องแล้วจะเลื่อนขั้นเป็นนายอำเภอไหม
ได้ เลื่อนขั้นได้ นะ
โอ้
อย่างเหรียญเนี้ยหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนเนี่ยเหรียญเนี้ย
เหรียญนี้ผมเล็งไว้แล้วครับเนี่ยตั้งแต่ผมมานั่งเมื่อกี้ผมเล็งไว้เลยครับ
เล็งไว้ได้นะ ได้อันนี้ก็หลวงพ่อพัดเหมือนกัน
แต่ว่า ลงยา
ครับเป็นเหรียญลงยา
ก็ไม่ลงยาหรอครับนี่
อันนี้เป็นเหรียญแจก เหรียญแจกก็ส่วนมากเหรียญแจกท่านจะดังนะ เป็นพระที่
ใครจัด
คณาจารย์ท่านจะจัดสร้างเป็นเหรียญแจกในส่วนมากจะดังอันนี้เป็นสมเด็จ
ใครจัดสร้างครับเนี่ย
ก็ปองสุพรรณนะ
ขอสุพรรณนะครับ
ปองสุพรรณ
โอ้ ไม่มีนะครับกำลังดังเลยครับไอเรียกว่าอะไร
อะไรเหรอที่ไหน
ท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อวัดจุฬามณีเหรอ
ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีเนี่ย
ใช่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 เป็นท้าวเวส
สามเหลี่ยมเหรียญสามเหลี่ยม
ใช่ใช่เป็นเหรียญตัด
ตัดเหรียญตัดโอ้ดังๆตัวนี้ครับ
ไม่มีของช่วงนี้
ของสุพรรณของขาดตลาดครับ
เพราะเป็นพระที่ดังๆมันแรงๆมันหายาก
ขาดตลาดเฮียไม่ได้เอามาไว้
ครับ ไม่ได้มาไว้เลย
ยังไม่ได้โควต้าเลยครับ
ครับไม่มีโควต้าเลย
ครับ
อันนี้เนื้อดินกำแพงเพชร ใครที่ดูว่าเนื้อดินเนื้อไม่จัดไม่จี้จ้าดดูนี้จะจี้จ้าดแน่นอนเนื้อดินกำแพงเพชร
พระอะไรครับ
นั่งบัว
พระ
กำแพงเพชร
กระโดดกระแพง
ไม่ใช่ <laughs> พระเขาเรียกว่า พระ กำแพงเพชรนั่งบัว
พระแพงเพชรนะครับ
พิมพ์มันมีพิมพ์สมาธิมีพิมพ์
ซุ้มกอเนี่ย
นั่นแหละจะคล้ายๆกันนั่นแหละเป็นยุคเดียวกันเพราะจะเป็นดินแบบนี้ดินกำแพงเพชร สวยเนื้อสวย
โอ้
นะก็
โอเคเฮีย
นี่แหละที่
เอาละครับผมก็มั่นใจแล้ว มาให้เซียนดู
ถ้าน้องจะเปิดน้องบอกเลยนะ
ครับ
พี่รับประกันการันตีเลยว่าแท้แน่นอน
ครับ เดี๋ยวไหวถ้าร้อนเมื่อไหร่เดี๋ยวอาจจะมา
โอเคถ้า3 องค์ได้12,000ตรงนี้พี่เฮียพักเลยนะ
โอ้โห
12,000จบที่12,000ได้เลย
จริงเหรอครับ
จริง12,000 เฮียให้เลย12,000เนี่ยจบได้เลย
เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวรอร้อนๆเดี๋ยวมา
อ้าวได้ไม่เป็นปัญหา
อืม โอเคเฮียวันนี้ขอบคุณมากครับเซียน
อ่ะ ครับมีพระมีอะไรมาให้ชมนะครับมาเลือกมาดูมาชมมาเช็คได้อ้าวครับ
ผมลาก่อนครับ โอเคครับ ขอสวัสดีครับ
อ่ะครับขอบคุณครับ
เนี่ยครับ ผมเอาพระมาให้ดูครับ
พระอะไรน้อง เองเอาพระมาหรือเอาขนมมากินวะเนี่ยเฮ้ย ไอ้หาของคุกกี้เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเองเพิ่งวางเดี๋ยวจะมาปนกันเองอยู่ห่างๆกันด้วยเฮ้ยพระเฮียมันราคามันแพงเลยหลายตังค์เลย เองเอาพระอะไรมาเนี่ยพระแก้บนหรือพระอะไร มีอะไรบ้างเอามาดู เองบอกได้ไหมว่าที่มาที่ไปมายังไง
พระที่บ้านครับ
มึงไปลักขโมยเข้ามาหรือเปล่าหาไปติดคุกติดตารางมาอะไรเฮียไม่กล้าซื้อนะเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ย ทรงเองมันติดยาป่ะวะ เล่นของป่ะ
ผมไม่เล่นครับ
แล้วเล่นอะไร
ผม ดมกาวอย่างเดียว
อ๋อ <laughs> ดมกาว ติดกาว อ๋อต่ำหน่อยพวกนี้เขาไม่ไปขังหรอกเขาปล่อยทรมานจะนั่งเองนั่งให้อยู่เองเมาเปล่าเนี่ยเดี๋ยวร้านเฮียพังพาหายยุ่งเลยนะเองมีมันมีเมียแค่นี้อะ มีมาแค่นี้ไหม โอ้นี่สร้อยอะไรเนี่ย โอ้ นี่สร้อยเก่าเนี่ย สร้อยสามกษัตริย์
เฮีย
ว่าไง
ผมรวยแล้ว
อ้าว ไอ้เองไม่ขายเลยเส้นนั้นน่ะจะขายไหม
อืม
ไม่ขายนะ
อืม
เอ๊ะเดี๋ยวถามหน่อยไอ้ที่เองเอามาเนี่ยเองเอาพระบ้านเองมาเลยไปเอาที่ไหนมา
ที่บ้านครับ ย่าเก็บไว้ก่อนแกเสีย
อ๋อของญาติของย่า
ของย่าครับ
ของปู่ย่าตาทวดนะ แล้วไอ้ที่อยู่ในกรอบนี่มนต์ไปหมดแล้ว นี่มนต์ไปหมดแล้วหรือไงมีแต่กรอบอ่ะเนี่ย อ่ะ นี่มนต์ไปหมดแล้วนี่ยังไง
ไปหมดแล้วครับ
อ๋อไปหมดแล้วก็เลยเหลือหางๆนี่มาให้เฮีย อันนี้พระใหม่น้องเอ้ย พระใหม่พระใหม่หลวงปู่ทวดพระใหม่ มาเหมาไปเลยเท่าไหร่อ่ะ มาเหมาไปเลยดีกว่าไม่ต้องดู
สัก50,000ได้ไหม
โอ้โหเองเรียกราคาสัก50,000ถ้า50 บาทพอได้อยู่หมดเนี่ยเฮียช่วยๆไปค่าน้ำมันรถ <laughs> ได้ไหมน้อง เองเอา50,000โอ้เฮียไปไม่ได้เลย50,000ทั้งแผงเฮียยังขายไม่ได้50,000เลย เอาตั้ง50,000เลยเหรอ ฮะ เอาดีๆมาดิน้องมีดีๆไหมมีดีๆเฮียรับซื้อไอ้เงี้ยพระใหม่ๆเฮียไม่เอาเองเฮียกลัวอีกอย่างเฮียกลัวเองสภาพเองไปเอาที่ไหนมาที่บ้านแล้วไปหยิบจับขโมยของใครมานะเฮียก็ไม่รู้เฮียไม่กล้าซื้อหรอกนะเองเอาไปร้านหน้าแล้วกันไปดูที่อื่นก่อนมันพระใหม่นะไม่ว่ากันนะ เฮียไม่ได้ดูถูกเองนะว่าเพราะว่าพระมันเล่นไม่ได้นะมันเล่นอนาคตได้พระมันใหม่ อีกอย่างเองแต่งตัวแต่ง เฮียไม่กล้าซื้อว่ะจริงเฮียพูดจริงเฮียไม่ได้ดูถูกนะว่าเพราะว่าการซื้อการขายมันก็ต้องระวังตัวเองต้อง save ตัวเองด้วยนะ เฮียกลัวว่ะเพราะเมื่อก่อนเฮียเคยผิดพลาดมาไปซื้อรับของโจรโอ้โหติดนานเสียเวลาคือเจ้าของเขาเคลียร์ไม่จบนะ ซื้อขายกันนะถ้าเกิดว่าเป็นของเราเองนะอยากซื้อแล้วให้มันจบกันไปเลยไม่ต้องมีปัญหานะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเองไปดูร้านเนื้อร้านหน้าแล้วกันวันนี้เฮียไม่เอานะเองพระใหม่พระใหม่
ครับผ ม
โอเค
ขอบคุณครับเฮีย
โอเค อ่ะนะครับก็ อ่ะ ครับอันนี้ก็ เป็นคอนเทนต์สร้างสีสันให้กับ FC นะฮะ ที่ ติดตามพวกผมมาพวกเรามาอย่างช่องโอเล่ก็น้องโต้งนะฮะก็มาวินนะฮะวันนี้หลังจากเสร็จภารกิจว่างๆก็เลยมา ทำคอนเทนต์สักนิดนึงนะ ว่าจะร้องเพลงให้ FC ฟังก็ตอนนี้โอ้โหเมื่อคืนดื่มเยอะไปหน่อยเสียงไม่ค่อยดี เดี๋ยวรอฟังแต่ไม่ต้องกลัวฮะ พูดคำไหนแล้วคำนั้นได้ฟังแน่นอนก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากฮะ ผมก็อาจจะไม่เก่งเหมือนอย่างกับเซียนคนอื่นเขานะก็ เราก็มาเล่าเรื่องกันแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับอันไหนที่ผมพอรู้ก็พอรู้นะอันไหนที่ไม่รู้บางทีเราเอ่ยแล้วมันผิดพลาดไปก็ขอกราบประทานอภัยครูบาอาจารย์ด้วยนะครับท่านที่เป็นนะที่เก่งกว่าผมนะก็มีเยอะนะครับ ผมก็ครูรักมักจำมาอีกทีนึงก็ไม่ถือว่าเก่งอะไรนักหนานะดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความสนุกนะผมทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาให้ FC ทุกคนได้รับชมกันนะเพื่อความสนุกแล้วก็ความบันเทิงฮะ ก็คอมเมนต์กันให้มัน ดูดีหน่อยสวยงามนะฮะก็จะสร้าง ให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ครับวันนี้ลาไปก่อนครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ